สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ เรื่องราวในประวัติศาสตร์ มีสิ่งที่น่าสนใจให้ศึกษาค้นคว้าข้อมูล สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งส่งผลมาสู่ปัจจุบันไม่มากก็น้อย สำหรับสัปดาห์นี้พี่พร้อมจึงนำหนังสือประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านไปด้วยกันค่ะ สัมพันธภาพของประเทศฝรั่งเศสกับประเทศสยาม พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยโซฟ นับเป็นเวลากว่า สามร้อย ปีที่ประเทศไทยได้มีสัมพันธไมตรีกับประเทศฝรั่งเศส ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จบจนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า สามร้อย ปีที่ผ่านมานี้ ได้เกิดเหตุการณ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสมากมาย จนก่อเกิดการทูต การค้า การเมือง และกฎหมาย ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ซึ่งเจาะลึกไปจนถึงความขัดแย้งในอดีตที่เกิดขึ้น หรือการเชื่อมสัมพันธ์ที่สะท้อนให้เห็นในหลายแง่ ทางด้านการเมือง สภาพความเป็นอยู่ การพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ หนังสือสัมพันธภาพของประเทศฝรั่งเศสกับประเทศสยาม พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เขียนโดยร้อยเอก อ็องรี โซฟ อดีตสมาชิกในคณะสำรวจปาวี ซึ่งเดินทางเข้ามาสำรวจทำแผนที่เพื่อกำหนดเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาและลาว อันเป็นดินแดนที่อยู่ในอารักขาของฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก แม้ว่าร้อยเอกโซฟจะเข้ามาสู่สยามในสมัยรัชกาลที่ห้า แต่เขาเป็นผู้ที่มีความรู้รอบด้าน เนื่องจากมีประสบการณ์ในการทำงานหลายด้าน จึงได้มีโอกาสรับรู้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างสยามกับฝรั่งเศส และนำมาเรียบเรียงเป็นบทความตีพิมพ์เผยแพร่ในประเทศฝรั่งเศส ต่อมากรมศิลปากรเห็นความสำคัญของหนังสือเล่มนี้ว่ามีประโยชน์ต่อการศึกษาข้อมูลประวัติศาสตร์ที่มาจากฝั่งชาวฝรั่งเศส จึงได้แปลและเรียบเรียงเพื่อเผยแพร่ โดยมีเนื้อหาภายในเล่มที่มีเชิงอรรถอธิบายเกร็ดน่ารู้ไว้อย่างอัดแน่น รวมถึงแผนที่และรูปภาพบุคคลที่กล่าวถึง ซึ่งจะก่อเกิดประโยชน์แก่ผู้ศึกษาได้ไม่น้อยค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้แบ่งออกเป็นสามภาค ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์สำคัญระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ภาคหนึ่ง เริ่มจากความสัมพันธ์ระหว่างสยามและฝรั่งเศสในสมัยรัชกาลพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ ซึ่งโปรดแต่งตั้งราชทูตฝรั่งเศสมาเจริญพระราชไมตรีกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จุดประสงค์เพื่อการค้าและเผยแผ่ศาสนา เริ่มแรกความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะด้านการค้า การปกครอง การทหาร แต่ก็เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกัน จนความสัมพันธ์ระหว่างสยามและฝรั่งเศสยุติลง เมื่อเข้าสู่รัชสมัยพระเพทราชา ภาคสอง กล่าวถึงสมัยรัตนโกสินทร์ได้มีการฟื้นฟูสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับฝรั่งเศสอีกครั้ง ในสมัยรัชกาลที่สี่ หรือในสมัยของจักรพรรดินโปเลียนที่สาม ภาคสาม ต่อมาเป็นสมัยรัชกาลที่ห้า ตรงกับสมัยจักรวรรดินิยม ซึ่งเป็นช่วงที่อังกฤษและฝรั่งเศสแข่งขันกันล่าอาณานิคมจากประเทศต่างๆ ทำให้สยามต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดและความเป็นเอกราช เกิดวิกฤตการณ์ที่ปากน้ำเจ้าพระยาขึ้น อีกทั้งสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส นับได้ว่าหนังสือสัมพันธภาพของประเทศฝรั่งเศสกับประเทศสยาม พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เล่มนี้ อัดแน่นเหตุการณ์และข้อมูลทางประวัติศาสตร์ไว้มากมาย ควรค่าแก่การอ่านและศึกษาเป็นอย่างยิ่งค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับหนังสือที่พี่พร้อมนำมาแนะนำในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจ แล้วมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ และหากน้องๆท่านใดสนใจอ่านหนังสือในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ แล้วพี่พร้อมจะไปเสาะหาหนังสือในหัวข้อนั้นๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านไปด้วยกันค่ะ